สวัสดีครับสำหรับองค์นี้ก็เป็น พระ ของสกุลวัง นะเป็นเนื้อหยกเขียวจักรพรรดินะฮะ องค์นี้เป็นรูปของสมเด็จโตนะฮะ ก็ค่อนข้างจะหายากนะฮะ เป็นเนื้อที่งดงาม นะฮะ จากการถ่ายรูปแล้วเอาไฟส่องด้านล่างนะฮะเราจะเห็นว่าเนื้อหยกเนี่ยจะเป็นสีเขียวใสนะครับแล้วก็มีผลึกนะฮะเป็นผลึกตามธรรมชาติของหินนะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนลายดำๆที่เราเห็นเป็นเส้นนะฮะ น่าจะเป็นเส้นรักนะฮะที่ท่านได้ลงไว้เวลาปิดทองนะครับ ก็จะติดอยู่ตามเนื้อพระนะครับ เมื่อเราเอาไฟส่องด้านล่างก็ทำให้เห็นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ แผ่นทองคำที่ติดนะฮะก็เป็นแผ่นทองคำแท้นะครับ รักทองนะฮะท่านก็ต้องจำให้ดีๆนะว่ารักทองของพระสกุลวัง ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ องค์นี้นะฮะสมเด็จโตท่าน นั่งบริกรรมนะฮะซึ่งเราก็เห็นจนชินตานะฮะส่วนมาก จะเห็นนั่งบริกรรมแบบนี้นะครับ พระแต่ละองค์ ของพระหยกนี้นะฮะ จะแกะด้วยมือนะเป็นแฮนด์เมดนะฮะเพราะฉะนั้น จะไม่มีคำว่าเหมือนกัน นะฮะ แต่ละองค์ก็แตกต่างกันไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดนะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการแกะ นะครับ เพราะว่าการที่ทำด้วยมือไม่ใช่ทำด้วยเครื่องจักรนี้ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นรูปรูปใบหน้าท่านนะครับ เห็นเนื้อหยกนะตกผลึกชัดเจนนะครับ นี่ เราจะเลื่อน พระ นะฮะ ไปตาม ที่ดวงไฟอยู่นะครับไฟนี้เป็นไฟของมือถือนะฮะ ส่องอยู่ด้านล่างนะฮะ เพื่อที่จะให้เราเห็น ว่าเนื้อของหินเนื้อของหยกนี่จะเป็นยังไงนะฮะ จะมีการตกผลึกยังไง นะฮะ แล้วก็รักทองที่ติดไว้ ก็มีความเก่านะครับเป็นธรรมชาตินะฮะ การลงรักนะฮะไม่ต้องลงชาติเลยนะฮะ เพราะว่าเราสังเกตว่าจะมีสีดำและสีแดง นะฮะ แล้วก็ปิดทองนะครับ
หนาว หนาวตื่นสาย โอ้
อันนี้ตรงหน้าอกนะฮะ นี่ตรงไหล่
ขนาดบ้านมีน้ำอุ่นยังเอาไม่อยู่เลย
เวลาดูหยกนะฮะต้องดูผ่านแสงนะครับ เพราะหยกชั้นดีหรือหยกเนื้อดีเนี่ย ต้องผ่านแสงนะครับ แต่บางชนิดก็ไม่ผ่านแสงนะฮะก็ถือว่าเป็นเกรดรองลงมานะครับ ซึ่งสายวังก็มีสร้างไว้นะฮะส่วนมากจะเป็นลงพวก ลายมุกไว้ด้านหลังนะฮะ อันนี้ด้านล่างนะฮะ แผ่นทองคำ แผ่นทองคำ น่าจะเป็น สองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ที่เราดูนะครับ เนื้อหยกเวลาไม่ถูกไฟ นะฮะหรือถูกไฟน้อยสีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้โดนไฟมากนะฮะ เขียวสดใสนะฮะ หยกเป็นอัญมณีที่มีค่าตั้งแต่โบราณนะครับ คนจีนนิยม ใช้หยกมากนะฮะและเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ สีเขียว บ่งบอกถึงความร่ำรวยนะเป็นโภคทรัพย์ คนจีนเวลามีเงินนะฮะ ก็ อันดับแรกคือต้องมี การไปซื้อหาหยก เพื่อมาใช้ นะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งชิ้นนะฮะต่อคนนะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะฮะเรื่องการ ใช้หยกนะฮะจะมีหลากหลายกว่านะฮะเพราะเครื่องประดับของ สุภาพสตรีนั้นมีเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นกำไล ข้อมือสร้อยคอต่างหู นะฮะ ส่วนผู้ชายก็มีข้อจำกัดนะฮะ อาจจะเป็นประคำมือ นะฮะ หรือแหวนหยกนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ